สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้นักเรียนมาพบกับ Kru Gift คนเดิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ยังอยู่ในระบบย่อยอาหารเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้นะคะ Kru Gift จะพานักเรียนมาหาแนวทางในการดูแลอวัยวะในระบบย่อยอาหารของเรานะคะ ว่าอวัยวะต่างๆเหล่านี้นะคะ เขาต้องมีการดูแลอย่างไร เพื่อให้การทำงานของเขานะคะทำงานได้อย่างปกตินะคะ และก็ทำงานได้ดีนะคะ ซึ่งเมื่อเขามีการทำงานได้อย่างดี ก็จะส่งผลต่อร่างกายของเราด้วยนะคะนักเรียนทีนี้เรามาดูแนวทางในการดูแลอวัยวะในระบบย่อยอาหารกันค่ะ ข้อที่1นะคะ นักเรียนจะต้องรับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกนะคะ ข้อที่2นักเรียนจะต้องรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผักผลไม้นะคะ และข้อที่3นะคะ นักเรียนจะต้องรับประทานอาหารให้ครบ3มื้อนะคะ3มื้อมีมื้อไหนบ้าง เช้ากลางวัน แล้วก็มื้อเย็นนะคะ ส่วนข้อที่4นะคะ ข้อที่4นักเรียนจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดนะคะ เพราะอาหารที่มีรสจัดจะทำให้มีการหลั่งกรดออกมาในกระเพาะแล้วทำให้เกิดการกัดกระเพาะของเราได้นะคะ และข้อต่อไปนะคะ ข้อที่5นะคะ นักเรียนจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ นักเรียน และข้อที่6นะคะ ให้นักเรียนหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ เพราะว่าอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ จะไปเกาะตามต่างๆในระบบทางเดินอาหารหรือในระบบย่อยอาหารของเรานะคะทำให้การทำงานยากขึ้นนะคะ และข้อที่7นะคะ ข้อที่7ให้นักเรียนหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งนักเรียนของครูเป็นเด็กดี นักเรียนไม่ยุ่งกับข้อที่7อยู่แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่8นะคะนักเรียนข้อที่8นะคะให้นักเรียนดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้วนะคะ หรือดื่มน้ำวันละ2 ลิตรนะคะ ต่อวันเลยนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ย ทำงานได้ดีในระบบย่อยอาหาร ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้ดีด้วยนะคะนักเรียนค่ะ และนี่ก็คือแนวทางในการดูแลอวัยวะในระบบย่อยอาหารของเราให้ทำงานได้ดีครูหวังว่านักเรียนจะสามารถปฏิบัติได้ตาม 8 ข้อด้านบนนี้นะคะ ให้ได้แล้วก็จะสามารถรักษาระบบย่อยอาหารของตัวเราเองได้ดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kru Gift ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเรามาพบกันใหม่คาบหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย